จะรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าคุณยังไม่กด ผมจะยังไม่ให้ดู ผมให้เวลา 10 วินาที 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 กดแล้วใช่ไหม โอเค ไปกันเลย คือวันนี้เราจะมาสอนเอาไอแมวอ่ะ อะไรนะ เดี๋ยวแป๊บๆผมดูก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะ มันคืออะไร ผมนี่ก็ไม่ได้เตรียมตัวเลยฮะ นาสึ นาสึอะไรวะแป๊บนึงนะฮะ แต่ผมจะต้องดูก่อนไอเทมมันชื่ออะไร แต่ว่ามันเป็นไอเทมแมวตีกลองที่มีเอฟเฟกต์เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในโปรไฟล์ก่อนเลย อ๋อ ของมันชื่อ Natsu Matsuri Backpack เนาะ เป็นรูปแมวตีกลองที่สามารถ ติดหลังแล้วก็มีเอฟเฟกต์ได้ด้วย เป็นอะไรที่โคตรจะสวยงาม โอเค เราจะมาสอนวิธีรับใน Android เนาะ ก็ผมไปดูคลิปมาแล้วผมก็รู้วิธีการทำแล้วเรียบร้อย ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าไปที่ Play Store นะ แล้วก็โหลดพิมพ์ Firefox เนาะ โอเคนี่ แล้วเราก็มาตรงนี้เนาะ มันจะเป็นสีฟ้าๆอย่างนี้เลย ให้เราทำการกดดาวน์โหลด และเราก็เข้าไปในแอปเนาะ นี่ แอป Firefox อันนี้นะ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วก็คือให้เราแล้วเนี่ยกดตรง Search แล้วก็เขียนว่า about dot config ตรงนี้ โอเค พอเรากดเข้าไปเสร็จแล้วให้เรากดคำว่า search แล้วก็ คัดลอกตรงนี้มานะ เขียนตามผมได้เลยเนาะ โอเคนะฮะ เขียนอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็กดเพิ่มบวก แล้วเราก็เอาตรงเนี้ยที่เราเขียนเนี่ยมาใส่ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเรา เข้าไปนี่กัน โอเค อันนี้ และให้เราเปลี่ยนคำว่า boolean เป็น string เนาะ แล้วก็กดตรงนี้ ผมสอนเร็วขอโทษด้วยนะฮะ โอเค แล้วเราจะต้องคัดลอกเอาอันนี้มาเนาะ เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ตรง description ด้านล่างเนาะ โอเค แล้วเราก็กด change โอเค กลับมาก่อนเนาะ เดี๋ยว ผมลืมบอกไปนะ หลังจากที่เรานั้นเขียนตรงนั้นเสร็จใช่ไหม เดี๋ยวผมเริ่มใหม่ก่อน ตรงนี้ กดบวก แล้วก็กดตรงนี้นะ แล้วกด boolean เป็น string กด ตรงนี้ พอเราอยู่หน้านี้แล้วให้เรากดตรงนี้เนาะ ตรงนี้ ไอ้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย กดเข้าไป แล้วเราก็ทำการเพิ่มหน้าใหม่เนาะ โอเค แล้วก็เขียนว่า roblox.com ตอนแรกๆเราจะไม่มีนะคะ เราจะต้องเข้าไปไอ้นั่นก่อน เราจะต้องไปสมัครไอ้นั่นก่อนเนาะ หลังจากที่เราสมัครไอ้พวกนั้นเสร็จแล้วให้เรากดตรงนี้นะ หลังจากที่เราสมัครเข้าบัญชี Roblox ใน firefox เนาะ ต่อไปก็กดตรง Search แล้วก็เขียนว่า เดี๋ยวไหม เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ชื่อของไว้ก็ไปดูคลิปไอคลิปก่อนเนาะที่เป็นผมสอนเอาของอะ่ะ ก็ให้เรานั้นน่ะ ใส่อันนี้ไป เนาะ ให้เราใส่เสร็จปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อน พูดไม่ทันมือไง อยู่ไหนวะ นี่นะ Natsu Matsuri Backpack แล้วก็กด go ครับ ผมรับไปแล้ว คือจริงๆแล้วอ่ะ มันจะขึ้นสีเขียวให้เรากดรับไปเลย เรียบร้อย เราก็รับแล้วเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Roblox มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะของฟรีเอฟเฟกต์ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยล่ะ ไม่ใช่ดูอย่างเดียว ไม่งั้นผมไม่สอนน่ะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ละครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบาย